มีนักปรัชญาคนหนึ่งกล่าวไว้ว่าความทุกข์ทั้งหมดบนโลกนี้ล้วนเกิดจากความสัมพันธ์เชื่อว่าหลายๆคนนั้นอาจจะมีคำถามเกิดความสงสัยมากมายกับตัวเองและสามารถนำมาใช้ในชีวิตบนโลกแห่งความเป็นจริงนั้นได้หรือไม่นั้นเราไปทำความรู้จักกับหนังสือกล้าที่จะถูกเกลียดเล่มนี้พร้อมๆกัน สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมื่นเหตุผลวันนี้ผมก็จะมาอ่านหนังสือเรื่องกล้าที่จะถูกเกลียดให้เพื่อนๆฟังกันหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นโดยคิชิมิอิชิโร่โคกะฟูมิทาเกะนะครับมีนักชาวเมืองโบราณอายุนับพันปีมีนักปรัชญาคนหนึ่งอาศัยอยู่เขากล่าวไว้ว่าโลกใบนี้เรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนและมนุษย์เราก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นแต่สามารถมีความสุขได้ตั้งแต่วันนี้ทว่าชายหนุ่มคนหนึ่งไม่เห็นด้วยกับคำกล่าวนั้นเขาจึงเดินทางไปสอบถามข้อเท็จจริงกับนักปรัชญาถึงบ้านชีวิตของชายหนุ่มเต็มไปด้วยปัญหาโลกในสายตาของเขาจึงมีแต่ความสับสนวุ่นวายและความขัดแย้งไม่มีทางที่จะมีความสุขไปได้เลยชายหนุ่มงั้นผมเริ่มเลยนะครับอาจารย์เชื่อว่าโลกใบนี้เรียบง่ายไม่มีอะไรซับซ้อนใช่ไหมครับนักปรัชญาครับโลกใบนี้เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อชีวิตของคนเราก็เช่นกันชายหนุ่มอาจารย์แน่ใจนะครับว่ากำลังพูดถึงโลกแห่งความเป็นจริงไม่ใช่โลกในอุดมคติหมายความว่าปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิตผมกับอาจารย์ก็เป็นเรื่องที่เรียบง่ายเหมือนกันใช่ไหมครับนักปรัชญาแน่นอนครับชายหนุ่มก็ดีครับแต่ก่อนจะคุยกันผมขอพูดถึงเหตุผลที่มาพบอาจารย์ในครั้งนี้ก่อนอย่างแรกเลยคือผมอยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับอาจารย์และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะขอหักล้างความเชื่อของอาจารย์ด้วยนักปรัชญาหัวเราะชายหนุ่มผมได้ยินคำเล่าลือเกี่ยวกับชื่อเสียงของอาจารย์มาบ้างว่ากันว่าในแถบนี้มีนักปรัชญาที่มีแนวคิดแปลกประหลาดและมองโลกในแง่ดีอย่างไม่น่าเชื่ออาจารย์บอกว่าคนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้และโลกใบนี้เรียบง่ายจนไม่ว่าใครก็สามารถมีความสุขได้แต่ผมคิดว่านั่นเป็นเรื่องที่เชื่อได้ยากอยู่ซะหน่อยผมเลยอยากจะมาพิสูจน์ด้วยตัวเองหากสิ่งที่อาจารย์อธิบายมีจุดไหนที่ฟังดูประหลาดต่อให้เป็นแค่จุดเล็กๆผมก็จะขอทักท้วงนะครับไม่ทราบว่าจะเป็นการรบกวนของอาจารย์หรือเปล่าครับนักปรัชญาไม่เลยรู้สึกยินดีด้วยซ้ำผมเองก็อยากจะฟังความคิดเห็นและเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากคนหนุ่มอย่างคุณเหมือนกันชายหนุ่มขอบคุณมากครับผมเองก็ไม่ได้จะมาค้านอย่างเดียวหรอกขอลองทบทวนดูก่อนนะครับว่าแนวคิดของอาจารย์มีอะไรบ้างที่อาจารย์บอกว่าโลกและชีวิตของคนเรานั้นเรียบง่ายคงจะหมายถึงชีวิตของพวกเด็กๆสินะครับ เพราะว่าเด็กๆนั้นไม่มีภาระหน้าที่ไม่ต้องทำงานหรือเสียภาษีได้ใช้ชีวิตตามใจชอบโดยมีพ่อแม่และสังคมคอยปกป้องมีเวลาใช้ชีวิตเหลือจนรู้สึกว่าจะทำหรือจะเป็นอะไรก็ได้เหมือนมีมือคอยช่วยปิดหูปิดตาให้ไม่ต้องรับรู้ความจริงอันโหดร้ายถ้าอย่างนั้นก็เข้าใจได้ครับในสายตาของเด็กโลกคงจะเรียบง่ายจริงๆแต่พอเราโตเป็นผู้ใหญ่โลกก็จะเผยธาตุแท้ออกมาเราจะถูกบีบให้ต้องเผชิญหน้ากับความเป็นจริงที่คอยพร่ำบอกเราว่าอย่างแกมันก็ทำได้แค่นี้แหละเมื่อเราโตขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เคยคิดว่าเป็นไปได้กลับกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ช่วงเวลาแสนสุขจบสิ้นลงนักปรัชญาคุณคิดอย่างนี้นี่เองน่าสนใจจริงๆชายหนุ่มไม่ใช่แค่นั้นนะครับพอโตเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนนู้นคนนี้มีภาระที่ต้องรับผิดชอบเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานครอบครัวหรือหน้าที่ทางสังคม ปัญหาที่ตอนเด็กๆไม่เคยรับรู้อย่างการเลือกปฏิบัติสงครามหรือความเหลื่อมล้ำทั้งหลายทั้งปวงก็เริ่มปรากฏสู่สายตาทีนี้พอรับรู้แล้วก็ไม่สามารถแกล้งทำเป็นไม่รู้เหมือนเมื่อก่อนได้ที่ผมพูดมานี้ผิดหรือเปล่าครับนักปรัชญาไม่น่าจะผิดนะครับเชิญต่อได้เลยชายหนุ่มถ้าเป็นยุคที่ศาสนายังมีอิทธิพลอยู่คงจะพอมีทางออกแค่เชื่อว่าคำสอนของพระเจ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำตามไปซะโดยไม่ต้องคิดอะไรให้มากความแต่ตอนนี้ศาสนาแทบไม่เหลืออิทธิพลอะไรความศรัทธาในพระเจ้ากลายเป็นแค่ความหวังลมๆแล้งๆผู้คนไม่เหลืออะไรให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจพวกเขารู้สึกหวั่นวิตกหวาดระแวงสงสัยไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างและมีชีวิตอยู่โดยคิดถึงแต่ตัวเองนี่แหละสังคมทุกวันนี้เอาละครับรู้แบบนี้แล้วอาจารย์จะบอกว่าโลกนี้เรียบง่ายอยู่หรือเปล่าครับนักปรัชญาผมยังยืนยันคำเดิมโลกใบนี้เรียบง่ายมีชีวิตของเราก็เช่นกันชายหนุ่มทำไมล่ะครับไม่ว่าจะมองยังไงโลกใบนี้ก็สับสนวุ่นวายและเต็มไปด้วยความขัดแย้งไม่ใช่หรอครับนักปรัชญาโลกไม่ได้สับสนวุ่นวายแต่ตัวคุณต่างหากที่ทำให้โลกสับสนวุ่นวายชายหนุ่มตัวผมเหรอนักปรัชญาไม่มีใครอยู่ในโลกอย่างปราศจากอคติหรอกครับเราแต่ละคนล้วนอยู่ในโลกส่วนตัวที่ตัวเองคนปั้นแต่งขึ้นมาทั้งนั้นดังนั้นโลกที่คุณเห็นกับโลกที่ผมเห็นจึงแตกต่างกันเรียกว่าเป็นโลกของใครของมันก็ว่าได้ชายหนุ่มหมายความว่ายังไงครับผมกับอาจารย์อยู่ในยุคสมัยและประเทศเดียวกันก็น่าจะมองเห็นอะไรเหมือนกันไม่ใช่หรอนักปรัชญาผิวเผินแล้วก็คนใช่ครับจะว่าไปคุณก็ยังดูหนุ่มมากทีเดียวเคยดื่มน้ำที่ตักขึ้นมาจากบ่อหรือเปล่าครับชายหนุ่มน้ำจากบ่อหรือครับเคยสิแต่ก็นานมากแล้วล่ะที่บ้านคุณย่าของผมในต่างจังหวัดเคยตักน้ำจากบ่อขึ้นมาใช้การได้ดื่มน้ำเย็นๆจากบ่อทำให้รู้สึกสดชื่นมากเลยนักปรัชญาคุณคงรู้อยู่แล้วว่าอุณหภูมิของน้ำในบ่อจะอยู่ที่ประมาณ 18 องศาเซลเซียสตลอดทั้งปีไม่ว่าใครจะวัดก็ได้ค่าออกมาเท่าๆกันหมดเพราะอุณหภูมินั้นเป็นข้อเท็จจริงแต่เรากลับรู้สึกว่าน้ำจากบ่อที่ได้ดื่มในฤดูร้อนนั้นเย็นชื่นใจแต่ว่าพอดื่มในฤดูหนาวกลับรู้สึกว่ามันอุ่นทั้งที่อุณหภูมิของน้ำยังคงเท่าเดิมไม่เปลี่ยนแปลงที่เป็นเช่นนี้เพราะอากาศฤดูร้อนกับฤดูหนาวทำให้คนเรารู้สึกแตกต่างกันนั่นเอง ชายหนุ่มแปลว่าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทำให้คนเราสร้างภาพมายาขึ้นมาหรือครับนักปรัชญาไม่ใช่ภาพมายาครับตอนนั้นสำหรับคุณแล้วความเย็นและความอุ่นของน้ำในบ่อคือความจริงที่อยากจะสั่นคลอนนี่แหละครับที่เราเรียกว่าการอยู่ในโลกของตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างล้วนขึ้นอยู่กับว่าเรามองมันอย่างไรเพราะเราไม่อาจหลีกหนีความคิดและความรู้สึกของตัวเองได้โลกในสายตาของคุณตอนนี้คือโลกอันสับสนวุ่นวายแต่ถ้าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โลกก็จะกลับมาดูเรียบง่ายเหมือนเดิมปัญหาจึงไม่ได้อยู่ที่ว่าโลกเป็นอย่างไรแต่อยู่ที่ว่าคุณเป็นอย่างไรต่างหากชายหนุ่มอยู่ที่ผมเป็นอย่างไรเนี่ยนะนักปรัชญาใช่ครับหากคุณกำลังมองโลกผ่านแว่นตาดำก็จะไม่แปลกที่คุณจะเห็นว่าโลกดำมืดไปหมดสิ่งที่คุณต้องทำก็แค่ถอดแว่นออกไม่เห็นต้องคร่ำครวญเลยว่าโลกนี้ช่างมืดมนจากนั้นโลกที่คุณเห็นก็จะสว่างจ้าจนแสบตาคุณจึงอาจจะหลับตาลงโดยไม่รู้ตัวหรือถึงขั้นนึกอยากจะกลับไปใส่แว่นตาดำอีกครั้งแต่ทั้งหมดนี้ล้วนขึ้นอยู่กับว่าคุณจะถอดแว่นตาดำออกได้ไหมจะมองโลกต รงๆโดยไม่หลบตาได้หรือเปล่าและคุณมีความกล้าพอหรือไม่ชายหนุ่มความกล้าเหรอครับนักปรัชญาใช่ครับนี่เป็นเรื่องของความกล้าล้วนๆชายหนุ่มเอาเถอะครับผมเห็นต่างกับอาจารย์หลายๆเรื่องเลยแต่เอาไว้พูดทีหลังน่าจะดีกว่าตอนนี้ผมอยากได้คำยืนยันอีกครั้งอาจารย์บอกว่าคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้ใช่ไหมครับหากผมเปลี่ยนแปลงตัวเองได้โลกก็จะกลับมาเรียบง่ายเหมือนเดิมนักปรัชญาแน่นอนครับคนเราเปลี่ยนแปลงกันได้แถมยังสามารถมีความสุขได้อีกด้วยชายหนุ่มทุกคนเลยใช่ไหมครับไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหมครับนักปรัชญาใช่ครับไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่คนเดียวและเราสามารถเปลี่ยนแปลงกันได้ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปด้วยชายหนุ่มโอ้โหคุยโวมากไปหรือเปล่าครับก็น่าสนใจอยู่หรอนะแต่ผมจะหักล้างแนวคิดของอาจารย์ให้ดูนักปรัชญาผมไม่หนีไปไหนหรอกครับไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆคุยกันเถอะเชื่อว่าคนเราเปลี่ยนแปลงไม่ได้เลยใช่ไหมครับชายหนุ่มครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกผมในตอนนี้ก็กำลังเป็นทุกข์เพราะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้นี่แหละนักปรัชญานั่นแปลว่าจริงๆแล้วคุณก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใช่ไหมครับชายหนุ่มแน่อยู่แล้วครับถ้าอาจารย์ช่วยให้ผมสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ผมอยากจะคุกเข่าลงแทบเท้าอาจารย์ด้วยความยินดีเลยแต่ดูแล้วอาจารย์อาจจะต้องเป็นฝ่ายคุกเข่าให้ผมเสียมากกว่านักปรัชญาได้สิครับคุณทำให้ผมนึกถึงตัวเองตอนที่ยังเป็นนักศึกษาผมเคยเดินทางไปพบปะกับบรรดานักปรัชญาเพื่อแสวงหาความจริงตอนนั้นผมเป็นหนุ่มเลือดร้อนทีเดียวชายหนุ่มใช่ครับผมตอนนี้ก็กำลังแสวงหาความจริงอยู่นักปรัชญาที่ผ่านมาผมไม่เคยรับใครเป็นลูกศิษย์และไม่เคยคิดว่าจำเป็นต้องรับด้วยแต่พอหันมาศึกษาปรัชญากรีกและได้พบว่าปรัชญาอีกแนวหนึ่งผมก็เริ่มรอคอยให้คนหนุ่มอย่างคุณมาหาผมสักวันชายหนุ่มปรัชญาอีกแนวหนึ่งมันคืออะไรครับเอาล่ะเข้ามาในห้องทำงานของผมก่อนดีกว่าครับคืนนี้เราคงจะคุยกันยาวสำหรับท่านใดที่เพิ่งมาฟังครั้งแรกฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอที่จะอัปเดตใหม่แล้วเจอกันในหัวข้ออย่าเชื่อเรื่องแผลใจสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ